นี่นะคะยายวันก็จะมาทำอีกอย่างหนึ่งคือหมกไก่นะคะ เพราะบ้านกินไม่เหมือนกัน อันนี้คือข้าวคั่วนะคะ อันนี้คือผักแคนะ อันนี้คือถั่วที่บ้าน มะเขือ มะเขือพวง อันนี้ไก่นะคะ เราไปดูผัดน้ำพริกก่อนนะคะ นี่ผัดน้ำพริกนะหอมๆ เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ลงคั่วนะคะ ไก่นี่ก็ 120 บาท เอาแต่อันนี้ไก่อกไก่เนาะ เดี๋ยววันคนกันเด้อ เริ่มรวนไก่ให้มันสุกก่อนนะคะ รวนไก่ให้มันสุกๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาอันนี้ลงนะคะ เอานี่ลงไปผัดพร้อมไก่ ก็คน คนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผัก แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ มีแต่เนื้อไก่ นี่ เดี๋ยวเราก็ไปนึ่งอีกทีนึงทุกคน เดี๋ยวจะเอาผักใส่ ผักเยอะ จะเอาผักใส่ก่อน จะคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาอันนั้นใส่ อะไรนะ ข้าวคั่วนะคะ เดี๋ยวมาคนก่อน นี่เสร็จแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาจัดการนึ่งเลย แต่ก็กินได้นะ มันสุกแล้วนี่ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปนึ่งไก่กันนะคะ หน้าตาห่อนึ่งไก่เนาะทุกคน ไก่ล้วนๆนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่เนาะ ไก่ร้อนๆเลย อันนี้นี่คือห่อนึ่งไก่ นึ่งสุกแล้วนะคะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวกันเด้อ แซ่บๆขนาด